สวัสดีค่ะ เด็กๆ มาเจอกันกับ Kru Fern อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกอ่านกันอีกแล้วนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนในที่นี้นะคะ เด็กๆก็จะต้องเขียนนะคะลงไปในสมุดที่คุณครูให้นักเรียนนะคะ ใช้แยกออกมาหนึ่งเล่มนะคะ เป็นสมุดฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะคะครูก็จะให้เด็กๆทบทวนนะคะ ฝึกอ่านจากครั้งก่อนที่เราเคยเรียนมานะคะ ที่เราเคยฝึกอ่านกันมา จากนั้น Kru Fern ก็จะให้เด็กๆนะคะ เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ของวันนี้ไปนะคะ ซึ่งจะเป็นคำที่ประสมด้วยสระอะนะคะอ่าเด็กๆพร้อมยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆคะเด็กๆเปิดสมุดนะคะ กลับไปเมื่ออ่าวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ที่เราฝึกอ่านกันนะคะอ่าเด็กๆดูนะคะอ่าคำที่หนึ่งคือคำว่าอะไรคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะ มะม่วง มออะมะ มออัวงอมวง มวงไม้เอกม่วง มะม่วง คะแนน คออะคะ นอแอนอแนน คะแนน ตะกร้า ตออะตะ กอรออากรา กราไม้โทกล้า นะคะ ต่อไปคำที่สี่ค่ะ ตะกั่ว นะคะ ไม่ใช่ตะกัวนะคะ ตะกั่ว ตออะตะ กออัวกัว กัวไม้เอกกัว ตะกั่ว ต่อไปค่ะ คำที่ห้า สะน้ำ สอรออะสะ นออำนำ นำไม้โทน้ำ สะน้ำ ต่อไปค่ะ กระทะ กอรออะกระ ทออะทะ กระทะ มะละกอ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ อ่าต่อไปนะคะ เด็กๆคำต่อไปนะคะ คือคำว่า กระโปรง กรออะกระ ปรโองอโปรง กระโปรง ต่อไปค่ะ ประตู ปรอะประ ตออูตู ประตู นะคะ สะพาน สออะสะ พออานอพาน สะพาน ต่อไปค่ะ ตะครุบ ตออะตะ คอรออุบอครุบ ตะครุบ นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ชะนี ชออะชะ นออีนี ชะนี ต่อไปค่ะ ระวัง รออะระ วออะงอวัง ระวัง ต่อไปค่ะ ไข่พะโล้ ขอไอไข ไขไม้เอกไข่ พออะพะ ลอโอโล โลไม้โทโล ไข่พะโล้นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ต่อไปคำว่าชำระ ชออำชำ รออะระ ชำระ ต่อไปค่ะ มะพร้าว มออะมะ พอรออาวอพราว พราวไม้โทพร้าว มะพร้าว ต่อไปค่ะ พระพุทธ พอรออะพระ พออุทอพุทธ พระพุทธ ต่อไปค่ะเด็กๆ กระหาย กรออะกระ หออายอหาย กระหาย สุดท้าย สุดท้ายคือคำว่าอะไรคะ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ ประธาน ปรอะประ ทออาโนทาน ประธาน อ่า ใครอ่านคล่องขึ้นแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูในส่วนของวันนี้นะคะ ก็จะยังคงอยู่ในเรื่องของอ่าคำที่ผสมด้วยสระอะนะคะ เราเรียนสระอะเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยไปเรียนรู้คำที่ผสมด้วยสระอานะคะ เด็กๆจะต้องจำพยัญชนะได้ จำสระได้นะคะ เด็กๆถึงจะอ่านหนังสือได้ อ่ะโอเคค่ะ เด็กๆ ไปดูกันในส่วนของวันนี้ที่ Kru Fern จะให้น้องฝึกอ่านนะคะ คำแรกนะคะที่ครูจะให้น้องฝึกอ่านในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า สะอาด สออะสะ ออาดออาด สะอาด ต่อไปค่ะคำที่สอง สับปะรด สออะบอสับ ปออะปะรอโอดอรด สับปะรด สามค่ะ พระจันทร์ พอรออะพระ จออะนอจันทร์ พระจันทร์นะคะ พระจันทร์จะมีโททหารและรอเรือนะคะ เป็นตัวการัน ต่อไปค่ะคำที่สี่ ประโยชน์ ปรอะประ นะคะ ปรอะประ หอยอโอดอโยด ประโยชน์ แต่เวลาที่นักเรียนเขียนนะคะ ปรอะประ ยอโอชอ นะคะ ยอโอชอ และก็มีนอหนูนะคะ เป็นตัวสะกด ต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคำว่าตั้งใจ ตออะงอตัง ตังไม้โทตั้ง จอไอใจ ตั้งใจนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นคำว่า พับผ้า พออะบอพับ ผออาผา ผาไม้โทผ้า พับผ้าค่ะ ต่อไปค่ะ ทักทาย ทออะกอทัก ทออายอทาย ทักทาย นะคะ ต่อไปค่ะ สุนัข สออุสุนออะขอนัก สุนัขนะคะ ต่อไปค่ะ ผักชี ผออะกอผัก ชออีชี ผักชีนะคะ ต่อไป เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะ น้องๆก็จะเก่งขึ้นค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ คัด ในส่วนคำของวันนี้นะคะ ยี่สิบ คำลงไปในสมุด จากนั้นเด็กๆถ่ายรูปนะคะ เมื่อแล้ว แล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูฟังนะคะ ผ่านทางกลุ่มไลน์เพื่อที่จะดูพัฒนาการการอ่านการฝึกฝนของเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้ Kru Fern ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ